สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ติดตามแล้วกะเอฟซีทุกๆคนเด้อค่ะ มื้อนี้เหมียวสิพาทุกคนมาเบิ่งวงจรชีวิตของสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้เหมียวก็อยู่กลางไฮ่นาเด้อจ้า พอดีมาหลกหญ้าออกจากต้นหน่อไม้น้ำ บังเอิญมาเห็นอันนี้แหละค่ะ สะดุดตาแฮงค่ะ ทีแรกก็บ่ได้สังเกตเด้ ก็เลยย่างมาเบิ่ง เอ้า แมงกำบี้กำลังสิลอกคราบตั๊วนี่ ซึ่งแมงกำบี้หรือภาษากลางเพิ่นสิเอิ้นว่าแมงปอค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นกำลังลอกคราบจากแมงละงำนะคะ วงจรชีวิตของเขาก็สิเป็นแมงละงำแล้วก็กลายมาเป็นแมงกำบี้ แมงกำบี้ก็สิมาวางไข่ในน้ำกลายเป็นแมงละงำค่ะ วงจรชีวิตของเขาก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะ วัฏจักรของสัตว์ตัวน้อยๆนะคะ ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม เห็นบ่ค่ะ ก็มีแมงอีหยังนั่นน่ะ แมงวันติ มาเบิ่งเพิ่นนำนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำ เห็นบ่จ้า อันหน่วยตาของเพิ่นนี่กำลังสิหลุดออกจากหม่องที่เป็นปลายส่วนหัวนะคะ กำลังหลุดจากปลายส่วนหัวของแมงละงำเด้อจ้า นี่ค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ มันอาจสิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ นี่เด้อจ้า ก็เป็นวงจรชีวิตของธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่สร้างสรรค์แบบสวยงามแฮงค่ะ นี่ค่ะ เหมียวก็เพิ่งเคยเจอ เพิ่งจะเคยมาเห็นใกล้ๆ จะๆ แบบนี้เป็นครั้งแรก ยังไงก็ฝากติดตามทางช่องยูทูบของเหมียวด้วยนะคะ